สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ถึงแม้ว่ากีฬามวยสากลจะถูกเรียกว่าเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็ใช่ว่านักมวยสากลทุกคนจะมีความเป็นสุภาพบุรุษเหมือนกันหมด โดยกำเนิดของนิยามนี้มาจากการเปรียบเปรยเรื่องที่มวยสากล มีการใช้กำปั้นทั้งสองข้างเป็นอาวุธ และมีกฎกติกาการแข่งขันที่ชัดเจน ได้รับการยอมรับจากสากลโลก ดูเป็นการต่อสู้ของลูกผู้ชายที่ไม่ป่าเถื่อนรุนแรงจนเกินไป เป็นการดวลกันด้วยกำปั้นแบบแมนๆบนสังเวียน ไม่ใช่ต่อยตีกันแบบไร้กฎกติกาตามบาร์เหล้าหรือข้างถนน อย่างไรก็ตาม มีบ่อยครั้งเลยครับ ที่มักจะเกิดการทำผิดกฎกติกาขึ้นในกีฬามวยสากล ซึ่งเหตุผลในการกระทำนั้นก็มีมากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการพลั้งทำไปเพราะอารมณ์โกรธชั่ววูบทำไปเพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน หรือแม้แต่ทำไปเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อได้เปรียบหรือชัยชนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปชมกันครับ ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น มีเหตุการณ์แพ้ฟาวล์หรือชนะฟาวล์ใดบ้าง ที่โดดเด่นเป็นที่น่าจดจำในวงการมวยสากล ชนิดที่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เหตุการณ์สุดฉาวเหล่านี้ก็ยังถูกหยิบยกมาพูดถึงอยู่บ่อยๆ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ 10 ไฟต์มวยสากลสุดฉาวที่จบลงด้วยการแพ้ฟาวล์สุดดราม่า อันดับ 10 อังเดเดเรลปะทะโคเซ่อุสคาเตกี ไฟต์ตัวปัญหานี้เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อปี 2018 นี่เอง โดยไฟต์นี้เป็นการพบกันเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์เฉพาะกาลรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทของ IBF ระหว่างนักชกรุ่นเก่าอย่างอังเดเดเรลกับดาวรุ่งที่กำลังแรงขึ้นมาอย่างโคเซ่อุสคาเตกี ซึ่งปัญหามันก็มาเกิดขึ้นในยกที่ 8 เมื่อเดเรลนั้นถูกน็อกหลังหมดยก จากหมัดชุดของอุสคาเตกีที่ปล่อยออกมาในช่วงก่อนระฆังดังพอดี โดยหลังจากที่พิจารณาอยู่พักหนึ่ง กรรมการก็ตัดสินใจยุติไฟต์ให้เดเรลเป็นฝ่ายชนะฟาวล์ไป ท่ามกลางความตกตะลึงของเหล่าแฟนมวย ที่มองว่าหมัดชุดของอุสคาเตกีที่น็อกเดเรลนั้น เป็นหมัดตามน้ำไม่ได้มาจากเจตนาของอุสคาเตกีที่ต้องการเล่นนอกกฎ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงด้วยดี เมื่ออุสคาเตกีเลือกที่จะยอมรับผลตัดสินแบบลูกผู้ชาย แต่แล้วจู่ๆลีอองลอสัน ลุงและโค้ชของเดเรลกลับสร้างดราม่าขึ้น ด้วยการลักไก่ชกอุสคาเตกีจนหน้าสั่น และหลบหนีหายตัวไปเป็นอาทิตย์ ก่อนที่จะยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่โดยดี ด้วยสารพัดดราม่าที่เกิดขึ้นในไฟต์นี้ ส่งผลให้ทาง IBF ออกคำสั่งให้เดเรลกับอุสคาเตกีกลับมารีแมตช์กันอีกรอบให้หายคาใจ และคราวนี้ตัวไฟต์ก็จบลงแบบกระจ่างชัดเลย เมื่ออุสคาเตกีไล่ถล่มเดเรลแบบจัดหนักตั้งแต่ยกแรก จนทีมงานของเขาต้องขอยอมแพ้ในยกที่ 8 อันดับ 9 เลนนอกเลวิสปะทะเฮนรี่อาคินวันดี ปี 1997 น่าจะพูดได้เลยครับ ว่าเป็นปีชงของกรรมการมิลเลนเลยก็ว่าได้ เพราะเพียงแค่ 2 สัปดาห์หลังเป็นกรรมการในไฟต์รีแมตช์สุดฉาวระหว่างอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์กับไมค์ไทสัน ใครจะไปคิดเลยว่ากรรมการอาวุโสคนนี้จะต้องพบกับอีกหนึ่งคู่มวยเฮฟวีเวทสุดดราม่าอีกคู่หนึ่ง ที่จบลงด้วยผลลัพธ์แบบเดียวกันกับไฟต์โฮลิฟิลด์ไทสันภาค 2 เลย สำหรับไฟต์ที่ว่าก็คือไฟต์ชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ WBC ระหว่างเลนนอกลิวอิสกับเฮนรี่อาคินวันดี ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งลิวอิสและอาคินวันดีจะเป็นนักมวยอังกฤษเหมือนกัน แต่ตัวไฟต์นี้กลับเกิดขึ้นที่รัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ดันเป็นรัฐเดียวกับที่จัดไฟต์โฮลิฟิลด์ไทสันภาค 2 ซะด้วย ด้วยกระแสเรื่องเชื้อชาติอังกฤษของลิวอิสกับอาคินวันดีทำให้ไฟต์นี้จะไม่ได้รับความสนใจจากวงการมวยสากลอยู่ไม่น้อยเลยทว่าเพียงแค่ยกแรกกลิ่นความไม่ชอบมาพากลก็เริ่มโชยมา เมื่อคินวันดีเอาแต่โผกอดลิวอิสอย่างเดียวแทบไม่พยายามออกมาชกอะไรเลย ไม่ว่ากรรมการมิวเลนจะตักเตือนยังไงอาคินวันดีก็ยังไล่กอดลิวอิสต่อไปขณะโดนหักคะแนนในยกที่2อาคินวันดีก็ไม่สนจ้องจะกอดต่อไปอย่างเดียวจนสุดท้ายกรรมการมิวเลนก็เลยต้องตัดสินใจปรับอาคินวันดีให้แพ้ฟาวล์ไปซะเลยในยกที่ 5 เนื่องจากขณะนั้นทางคณะกรรมาธิการกีฬารัฐเนวาดาเพิ่งปรับกฎลงโทษเรื่องแพ้ฟาวล์ไปจากเคสโฮลิฟิลด์ไทสันภาค 2 ทำให้อาคินวันดีถูกลงโทษสถานหนักด้วยการริบค่าตัว1ล้านเหรียญแบบเต็มจำนวนแทนที่จะเป็นแค่ 10% เรียกว่าเหมือนมาต่อยมวยฟรีๆเลย แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับในเวลาต่อมาทางคณะกรรมาธิการกีฬาก็ได้มีการลดหย่อนโทษให้อาคินวันดีและคืนค่าตัวทั้งหมดให้แก่เขาเพราะมองว่าแค่การถูกปรับแพ้ฟาวล์ก็ถือเป็นการลงโทษที่สะสมแล้วสำหรับผู้ท้าชิงไร้พ่ายคนนี้ อันดับ 8 ดิดิกโบปะทะอีไลจาเทเรลี่ ในปี 1991 ดิดิกโบคือดาวรุ่งรุ่นเฮฟวีเวทวัย 24 ปี เจ้าของสถิติ 26-0 ที่กำลังเข้าใกล้โอกาสชิงแชมป์โลกเข้าไปทุกขณะ จากการไล่ปราบนักมวยตัวท็อป อย่างไทเรลบิ๊ก บูธเซลดอน และเบิร์ดคูเปอร์ ดังนั้นเมื่อถูกประกบคู่ให้เจอกับอดีตดาวรุ่งที่เข็นไม่ขึ้น อย่างอีไลจาทิเรลี่ จึงไม่แปลกหรอกครับ ที่หลายๆคนจะด่วนตัดสินเลยว่าโบน่าจะกำชัยชนะในไฟต์นี้ได้แน่ๆ และถึงแม้ว่าตัวไฟต์จะจบลงด้วยชัยชนะของโบจริงๆ แต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคิดเอาไว้เลย โดยในการชกไฟต์นี้โบสามารถน็อกดาวน์ทิเรลี่ลงไปได้ตั้งแต่ยกแรกเลยทว่ากลับเกิดข้อผิดพลาดขึ้น เมื่อระฆังดังช้ากว่ากำหนดถึง 12 วินาที ส่งผลให้โบยังคงเล่นงานทิเรลี่ต่อไป ทำเอาทิเรลี่ถึงกับสติหลุดสวมวิญญาณมวยไทยเตะขาเล่นงานโบนำมาสู่เหตุจลาจลวุ่นวาย จนกรรมการต้องยุติไฟต์นี้ลง ทว่าแทนที่จะให้ไฟต์นี้จบแบบไม่มีผลการตัดสิน กรรมการกลับเลือกที่ให้ทิเรลี่เป็นฝ่ายแพ้ฟาวล์ไป ขณะที่โบก็ยังรักษาสถิติไร้พ่ายของตัวเองต่อไปได้ ชนวนเหตุดราม่าที่เกิดขึ้นทำให้โบกับทิเรลี่ได้รีแมตช์กันในอีก 2 เดือนต่อมา และคราวนี้ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเลย เมื่อโบจัดการยำใหญ่ทิเรลี่ข้างเดียว จนชนะน็อกไปแบบสบายๆในยกที่ 4 อันดับ 7 อังเดเดเรลปะทะอาเธอร์อับราฮัม ใช่แล้วครับ นี่ถือเป็นอีกครั้งแล้วครับ ที่ชื่อของอังเดเดเรลปรากฏในลิสต์นี้ และก็เป็นอีกครั้งครับ ที่เขาตกเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำ โดยไฟต์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดเรลต้องเผชิญหน้ากับอดีตแชมป์โลกไร้พ่ายเจ้าของสถิติ 31-0 อย่างอาเธอร์อับราฮัม ในศึก Super Six World Boxing Classic ซึ่งมีขึ้นเพื่อเฟ้นหานักชกรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทที่ดีที่สุดในโลก ผลปรากฏว่าความเก๋าเกมของเดเรลสร้างปัญหาให้อับราฮัมไม่ใช่น้อยเลย เมื่อเขาจัดการน็อกดาวน์อับราฮัมลงไปในยกที่ 4 และเป็นฝ่ายคุมเกมมาเรื่อยๆจนเข้าสู่ช่วงปลายเกม บีบให้อับราฮัมจำเป็นต้องเทหมดหน้าตักเลย เพราะหนทางเดียวที่เขาจะชนะไฟต์นี้ได้ ก็คือการน็อกเอาท์เดเรลเท่านั้น ปรากฏว่าอาบราฮัมสามารถน็อกเอาท์เดเรลได้จริงๆในยกที่ 11 ทว่าในขณะเดียวกัน มันกลับเป็นการทำผิดกฎข้อสำคัญของมวยสากล เพราะในจังหวะที่อาบราฮัมปล่อยหมัดน็อกใส่เดเรลนั้น ตัวเดเรลได้เกิดเสียหลักทรุดลงไปพอดีทำให้หมัดของอาบราฮัมถูกเขาในจังหวะที่นั่งอยู่ และกลายเป็นการเล่นนอกกฎ จนตัวเดเรลชกต่อไม่ไหว ซึ่งกรรมการก็มองว่าการกระทำของอาบราฮัมเป็นการเจตนาทำผิดกติกาชัดเจน ส่งผลให้ตัวอาบราฮัมถูกปรับแพ้ฟาวล์ไปโดยปริยายเลย และก็นั่นแหละครับ ด้วยประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในจังหวะชุลมุนดังกล่าวทำให้จนถึงทุกวันนี้แฟนมวยก็ยังถกเถียงกันอยู่เลยครับ ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในจังหวะปิดเกมกันแน่ จริงๆ แล้วเดเรลโดนน็อกจริงๆ หรือว่าแค่แกล้งเจ็บเพื่อหาทางชนะไฟต์นี้ อันดับ 6 เอ็ดแซนเดอร์ปะทะอิงเกมาโจฮันสัน ในยุคปัจจุบัน หากพูดชื่ออิงเกมาโยฮันสันออกมา แฟนมวยที่รู้จักคงจะจดจำเขาได้ในฐานะแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทผู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมากระชากแชมป์จากฟลอยด์แพทเทอร์สัน โดยตลอดชีวิตการชกมวยสากลอาชีพของเขา โยฮันสันพบความพ่ายแพ้แค่เพียง 2 ครั้งเท่านั้น และทั้ง 2 ครั้งที่ว่าก็เป็นการแพ้น็อกให้กับแพทเทอร์สันในไฟต์ภาค 2 และภาค 3 ตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลาง background ที่ดูยิ่งใหญ่ของโยฮันสัน จริงๆ แล้วมันก็มีความอัปยศแฝงซ่อนอยู่ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้น เกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศของกีฬาโอลิมปิกปี 1952 ที่กรุงเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์ โดยไฟต์นั้นโยฮันสันต้องพบกับเอ็ดแซนเดอร์ นักชกทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่มาแรงมากๆ จากการน็อกเอาท์คู่ชกทุกคนก่อนหน้านั้น ผลปรากฏว่าตลอดการชกโยฮันสันเลือกที่จะเอาแต่ถอยหนีอย่างเดียว แทบไม่ออกหมัดโต้ตอบหรือแลกหมัดสวนกับแซนเดอร์เลย พอถึงยกที่ 3 กรรมการก็สุดที่จะทนดูไหว ตัดสินใจยุติไฟต์ให้แซนเดอร์ชนะฟาวล์ไปดื้อๆเลย ซึ่งถึงแม้โยฮันสันจะพยายามชี้แจงว่าการถอยหนีของเขาเป็นแผนไว้ล่อหลอกให้แซนเดอร์หมดแรง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกดีขึ้นเลย ทางคณะกรรมการโอลิมปิก ปฏิเสธที่จะมอบเหรียญเงินโอลิมปิกให้กับโยฮันสัน สร้างรอยด่างพร้อยขนาดใหญ่ให้กับว่าที่แชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต กว่าโยฮันสันจะได้รับการไถ่โทษและมอบเหรียญเงินโอลิมปิกคืนให้ ก็ปาไป 30 ปีหลังจากวันชกนู่นเลย อันดับ 5 เทอร์รี่ นอริสปะทะหลุยส์ ซานตานา ในบรรดาไตรภาคมวยสากลที่ฉาวโฉ่มากที่สุด ชนิดที่หลายคนคงอยากลืม แต่ก็ลืมไม่ลง เชื่อเลยครับว่าไตรภาคระหว่างเทอร์รี่ นอริสกับหลุยส์ ซานตานาที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1994-1995 จะต้องมีชื่อติดอยู่ในนั้นแน่นอน โดยในช่วงที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกันนั้น นอริสเพิ่งได้แชมป์โลกรุ่นไลท์มิดเดิลเวทของ WBC กลับมาครองเป็นสมัยที่ 2 ขณะที่ซานตานาคือนักมวยมากประสบการณ์ที่กำศึกหนักมาอย่างโชกโชน อยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพ และแห้วรับประทานในไฟต์ชิงแชมป์โลกมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับซานตาน่ากลับพิสูจน์ทุกคนได้เห็นว่า เขาคือเสือร้ายที่ประมาทไม่ได้ ชกเล่นงานนอริสจนเกือบแย่ทว่าพอถึงคราวที่นอริสได้โอกาสเอาคืนในยกที่ 5 ความใจร้อนของเขากลับทำให้เขาพลั้งมือซัดเข้าไปที่หลังหัวของซานตาน่าจนลงไปนอนยาวหลายนาทีทำเอากรรมการถึงกับปรับให้นอริสแพ้ฟาวล์ไป ส่วนซานตาน่าถึงจะได้แชมป์โลก แต่ก็ต้องถูกหามลงเวทีเยี่ยงราชาไปซะงั้น ถ้าคุณคิดว่าไฟต์รีแมตช์ของทั้งคู่จะทำให้ไฟต์นี้เคลียร์ขึ้นแล้วก็ คุณคิดผิดแหละครับ เพราะถึงคราวนี้นอริสจะเป็นฝ่ายไล่ยำซานตาน่าแบบข้างเดียว แต่นอริสก็ไม่วายพลั้งมือทำพลาดอีกครั้ง ด้วยการชกซานตาน่าหลังหมดเวลายก 3 ทำเอาซานตาน่าถึงกับลงไปนอนแผ่ไม่ต่างจากไฟต์แรกเลย และก็ใช่แหละครับซานตาน่าสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ ด้วยการชนะฟาวล์นอริสอีกครั้งหนึ่ง ความปวดใจของนอริสและคาใจของคนดูทำให้มวยคู่นี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 ต่อเนื่องจาก 2 ภาคแรกไปเลย แต่คราวนี้นอริสถือว่าควบคุมสติได้ดีน็อกดาวน์แชมป์โลกผู้อาภัพลงไปถึง 3 ครั้ง 3 คา พร้อมกระชากเข็มขัดแชมป์กลับมาได้ในเวลาเพียงแค่ 2 ยกเท่านั้น อันดับ 4 รอยโจนจูเนียร์ปะทะมองเตลกิฟฟิน ในปี 1997 ถือว่าเป็นปีที่รอยโจนจูเนียร์ยอดมวยสมองอัจฉริยะกำลังพีคถึงขีดสุด โดยหลังจากที่ผงาดขึ้นเป็นแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทและซูเปอร์มิดเดิลเวทได้สำเร็จ โจนก็ได้ต่อยอดความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง จากการผงาดขึ้นเป็นแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ WBC ซึ่งบททดสอบแรกที่เขาต้องพบในฐานะแชมป์โลกของพิกัดนี้ ก็คือมองเตลกิฟฟิน ผู้ท้าชิงเจ้าของสถิติไร้พ่าย 26-0 ที่สามารถกำชัยชนะเหนือคู่ปรับเก่าของโจน อย่างเจมส์โทนี่ได้ถึง 2 ครั้ง 2 คา ด้วยความที่ขณะนั้น ฟอร์มการชกของโจนจัดว่าเข้าขั้นไร้เทียมทานไปแล้ว รวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้า หมัดหนักยิ่งกว่าฟ้าผ่า แถมยังมีสายตาที่เฉียบคมอย่างกับนกอินทรีทำให้แทบทุกคนล้วนมองเหมือนกันว่ากิฟฟินคงเป็นแค่เหยื่อที่รอให้โจนเชือดเท่านั้น ทว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากันบนสังเวียน กิฟฟินกลับสร้างปัญหาให้โจนได้อย่างไม่น่าเชื่อในช่วง 6 ยกแรก ก่อนที่สถานการณ์จะกลับมาตาลปัตรในยกที่ 9 เมื่อโจนชกกิฟฟินจนออกอาการเครื่องรวน บีบให้กิฟฟินตัดสินใจคุกเข่าลงกับพื้น เพื่อพักฟื้นให้กรรมการนับ แต่แทนที่จะถอยออกมา โจนกลับอาศัยจังหวะนั้น กดหมัดใส่กิฟฟินเน้นๆ1-2 ครั้งทำเอากิฟฟินถึงกับหน้าทิ่มพื้นหมดสภาพไปเลย จากการกระทำดังกล่าวของโจนทำให้กรรมการตัดสินใจสรุปผลให้โจนแพ้ฟาวล์ไป ส่งผลให้กิฟฟินได้กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ พร้อมหยุดสถิติไร้พ่าย 34-0 ของโจนได้สำเร็จ ซึ่งก็แหงละครับว่าพอจบไฟต์ลงก็ได้มีการเจรจาจัดไฟต์รีแมตช์กันทันที และก็กลายเป็นโจนที่ชำระแค้นได้อย่างหมดจดด้วยการน็อกเอาท์กิฟฟินตั้งแต่ยกแรกไปเลย อันดับ 3 แม็กซ์ชเมลิงปะทะแจ็คชากี้ ในปี 1930 หรือ 2 ปีหลังจากที่ยีนทันนี่สละแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทพร้อมแขวนนวมลาอาชีพนักมวยไปเหล่าโปรโมเตอร์ของวงการนี้ก็ได้ผนึกกำลังกันจัดศึกระหว่างทวีปขึ้นมา เพื่อหาตัวแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทคนใหม่ โดยนักชกคนแรกได้รับการคัดเลือกมาก็คือแม็กซ์ชเมลิงดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย 25 ปี และอีกคนก็คือนักมวยชาวอเมริกันมากประสบการณ์อย่างแจ็คชากี้ ซึ่งตัวไฟต์ดังกล่าวก็ถูกจัดขึ้นที่สนามยังกี้สเตเดียมในรัฐนิวยอร์กถิ่นของชากี้ ทว่าแทนที่ตัวไฟต์จะออกมาสนุกสมการรอคอย มันกลับจบลงไปกระทันหันในยกที่ 4 เมื่อชากี้ต่อยต่ำใส่ชเมลิงอย่างแรง จนลงไปนอนแผ่ชกต่อไม่ไหวทำให้ชเมลิงกลายเป็นฝ่ายชนะฟาวล์พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยคนแรกเลย ที่ได้ครองแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทจากการชนะฟาวล์ กระนั้นแทนที่ชากี้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการกระทำนอกกฎของเขา มันกลับเป็นชเมลลิงซะงั้นที่ตกเป็นเหยื่อสังคม เมื่อเขาถูกตราหน้าว่าเป็น The Robo Champ หรือแชมป์โลกกระจับแตก หลายๆสื่อไม่ยอมรับด้วยซ้ำว่าเขาเป็นแชมป์โลก เพราะมองว่าการได้แชมป์มาด้วยวิธีนี้ ถือเป็นเรื่องที่ไร้เกียรติและน่าอัปยศอดสู ซึ่งการครองแชมป์โลกของชเมลลิงก็ไม่ได้ยืนยาวเท่าไหร่นัก เมื่อเขามีอันต้องไปแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์พร้อมเสียแชมป์ให้ชากี้ในไฟท์รีแมตช์ซึ่งด้วยความที่ผลคะแนนมันค้านสายตามากๆ ก็พอจะทำให้แฟนมวยหลายคนพากันตาสว่างขึ้นมาบ้างแหละครับ ว่าจริงๆแล้วฝีมือของชเมลลิงเองก็ยอดเยี่ยมสมราคาแชมป์โลกอยู่เหมือนกัน อันดับ 2 อีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ปะทะไมค์ไทสัน ความฉาวโฉ่และโด่งดังของไฟท์ภาค 2 ระหว่างอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์กับไมค์ไทสัน มากพอที่จะทำให้มันกลายเป็นช็อต iconic ประจำวงการมวยสากล ที่ติดตามผู้คนทั้งส่วนที่เป็นแฟนมวยและไม่ใช่แฟนมวยไปเลย โดยหลังจากที่อีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์สร้างปรากฏการณ์ช็อกโลกด้วยการชนะน็อกไมค์ไทสัน พร้อมผงาดเป็นนักมวยคนที่ 2 ที่ได้ครองแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทสมัยที่ 3 ทั้งโฮลิฟิลด์กับไทสันก็ถูกดึงให้โคจรกลับมาพบกันอีกครั้งในปี 1997 ภายใต้การโหมโปรโมทที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าครั้งไหนๆในประวัติศาสตร์มวยสากล และเพื่อเป็นการสยบดราม่าจากไฟท์ภาคแรก ที่กรรมการมิดฮาวเพิลตามเกมไม่ทันเกี่ยวกับจังหวะใช้หัวโขกของโฮลิฟิลด์ทำให้ไฟท์นี้มีการเปลี่ยนกรรมการผู้ห้ามบนเวทีมาเป็นมิลเลนแทน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย เมื่อโฮลิฟิลด์ยังคงใช้แท็กติกหัวโขกต่อไป และไม่ถูกลงโทษหรือตักเตือนอะไรทั้งนั้น นั่นทำให้ไทสันถึงกับบันดาลโทสะกัดหูของโฮลิฟิลด์จนเลือดโชกในยกที่ 3 และถึงแม้ครั้งแรก กรรมการมิลเลนจะแค่หักคะแนน 2 แต้มจากไทสันเป็นการลงโทษ แต่พอไทสันเลือกที่กัดหูโฮลิฟิลด์อีกรอบ มิลเลนก็ไม่รอช้าที่จะปรับให้ไทสันเป็นฝ่ายแพ้ฟาวล์ไปเลย แม้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่ไทสันกัดหูโฮลิฟิลด์ก็ยังกลายเป็นภาพจำติดตัว2นักชกระดับตำนานรุ่นนี้ไม่เสื่อมคลาย และเชื่อเลยครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนานแสนนานเลยด้วย อันดับ 1 ริดดิกโบปะทะแอนดรูโกลตา ถ้าจะมีนักมวยคนไหนที่ถูกต่อยต่ำซะจนแทบจะสูญพันธุ์และหมดสิทธิ์สร้างทายาทนักมวยคนนั้นก็คงหนีไม่พ้นอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทอย่างริดดิกโบ และการถูกต่อยต่ำไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งที่เขาโดนก็มาจากมหากาพย์สุดฉาวโฉ่ระหว่างเขากับแอนดรูโกลตาที่เกิดขึ้นในปี 1996 ในตอนที่ตัวไฟท์เกิดขึ้นนั้นโบอยู่ในช่วงที่กำลังปั้นฟอร์มเพื่อกลับมาไล่ล่าแชมป์โลกสถาบันหลักอีกครั้งหนึ่งขณะที่โกลตาถึงแม้จะมีสถานะเป็นดาวรุ่งไร้พ่ายแต่ก็ถูกมองว่าถูกนำมาใช้เป็นเพียงคู่ชกอุ่นเครื่องให้กับโบเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่โบขึ้นชื่อเรื่องความไม่มีระเบียบวินัยทำให้เขามาขึ้นชกไฟต์นี้ด้วยน้ำหนักตัวที่สูงถึง252ปอนด์และตกเป็นเป้าให้โกลต้าเล่นงานอยู่หลายยก ทว่าตัวโกลต้าเองก็ยังไม่วายแอบเล่นตุกติกอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อยต่ำที่ทำบ่อยมากบางยกทำเอาโบถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้นเลยก็มี และไม่ว่าจะถูกตักเตือนยังไงโกลต้าก็ยังตั้งหน้าตั้งตาต่อยต่ำต่อไปเหมือนเดิมเหมือนแค้นโบมาจากชาติก่อนส่งผลให้กรรมการระงับไฟลงในยกที่ 7และให้โบเป็นฝ่ายชนะฟาวไปซะเลย เท่านั้นแหละครับอีกหนึ่งดราม่าก็ได้ตามมาอย่างรวดเร็วเมื่อทีมงานของโบตรงดิ่งเข้ามาเล่นงานโกลต้านำไปสู่เหตุจลาจลขนาดใหญ่ในสนาม โดยในตอนท้ายมีผู้ถูกจับกุมไปทั้งสิ้น 16 คนและได้รับบาดเจ็บอีก 22 คนหนึ่งในนั้นก็คือลูดูว่าเทรนเนอร์วัย 74 ปีของโกลต้าที่เจ็บหนักถึงขั้นถูกหามเปออกจากสนามเลย ขณะที่ตัวโกลต้าก็โดนวิทยุฟาดหัวจนได้แผลแตกไป 11 เข็ม กระแสดราม่าร้อนแรงจากไฟต์นี้ ส่งผลให้โบกับโกลต้าได้มารีแมตช์กันอีกครั้ง หลังจบไฟต์ภาคแรกแค่ 5 เดือน ซึ่งคราวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า รูปเกมการชก คือดูเดือดสมกับกระแสที่บิวมามากๆ เมื่อทั้งโบและโกลต้าต่างก็ผลัดกันน็อกดาวน์อีกฝ่ายลงไปให้กรรมการนับ ไม่ยอมน้อยหน้ากันเลย แต่แล้วก็เป็นอีกครั้งครับ ที่ถึงโกลต้าจะเป็นฝ่ายขึ้นนำอยู่ เขากลับเลือกที่จะเล่นนอกกฎด้วยการบรรจงอัดไปที่กระจับของโบ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ทีมงานของเขาจะพยายามบอกให้เขาเน้นชกไปที่ใบหน้าของโบ แต่โกลต้าก็ยังแน่วแน่กับการต่อยต่ำต่อไป สุดท้ายกรรมการก็สุดที่จะทนดูต่อไประงับไฟต์ให้โบชนะฟาวล์ไปอีกครั้ง แม้จนถึงทุกวันนี้โกลต้าก็ยังไม่เคยเผยข้อมูลออกมาเลยครับ ว่าเหตุใดเขาถึงได้ดูหมกมุ่นกับการต่อยกระจับของโบซะเหลือเกิน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ